สวัสดีครับ เมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนขณะที่ผมได้นั่งดูทีวีอยู่นั้น ก็ได้เห็นมีการโปรโมทละครเรื่องสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าภาค 3 ซึ่งทางรายการเขาก็จะพาเราไปดูภาพบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำกันนะครับ แล้วก็จะมีการสัมภาษณ์นักแสดงอีกด้วย ซึ่งนักแสดงที่ให้สัมภาษณ์ในวันนั้นก็คือพี่เคลลี่ธนภัทรที่รับบทเป็นเสือหารนั่นเอง แต่จุดพีคมันก็อยู่ตรงที่ว่าพี่เคลลี่ได้ให้สัมภาษณ์ประมาณว่าในภาคที่ 3 นี้ พวกเราอาจจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของเสือหารนะครับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งคำว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นมันก็ทำให้แฟนๆละครเสือสั่งฟ้าหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วย ก็นึกกันว่าในภาคที่ 3 นี้เสือหารจะถูกพลิกบทบาทให้กลายมาเป็นตัวร้ายหรือเปล่า ซึ่งในวันนี้ผมก็จะขอมาพูดถึงประเด็นนี้กันสักหน่อยนะครับว่าในละครสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าภาค 3 นั้น เสือหารควรเปลี่ยนเป็นตัวร้ายหรือไม่ เอาล่ะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราก็ไปชมคลิปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่างที่พวกเราทุกคนรู้กันครับว่าเสือหารนั้นใน2ภาคที่แล้ว เขาคือพระเอกตัวหลักของเรื่องเลยนะครับ แล้วเขาก็ยังเป็นคนที่มีจิตใจดี มีคุณธรรมสูงมากๆเลยนะ แต่สมมุติว่าในภาคที่ 3 นี้ ทางละครมีแพลนจะเปลี่ยนให้เสือหารกลายเป็นตัวร้ายนั้น ผมว่ามันก็ทำได้นะครับ แต่ก็คงต้องหาเรื่องราวให้มันสมเหตุสมผลว่าทำไมคนที่แสนดีอย่างเสือหารนั้นเขาถึงเปลี่ยนกลายเป็นตัวร้ายได้ และการที่เสือหารนั้นถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นตัวร้ายในภาคที่ 3 ผมก็พอมองเห็นผลดีอยู่แค่ข้อเดียวเลยนะครับ นั่นก็คือแฟนๆอย่างพวกเราก็คงจะได้เห็นอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะ จากเดิม2ภาคที่แล้วเราได้ดูเสือหารเป็นพระเอก มาในภาคที่ 3 นี้ ถ้าเกิดจะได้ดูเสือหารกลายเป็นตัวร้ายนั้น มันก็คงจะตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่งนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเกิดในภาคที่ 3 นี้เสือหารถูกเปลี่ยนให้กลายมาเป็นตัวร้ายแล้วก็ เขาก็ต้องกลายมาเป็นศัตรูคนสำคัญของเสือเดชพระเอกคนใหม่ของเรื่องอย่างแน่นอน และการที่พระเอกคนใหม่ของเรื่องอย่างเสือเดชนั้นมีศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างเสือหาร มันก็คงจะทำให้ละครเรื่องสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าภาค 3 นั้น น่าตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนั้นก็จะเป็นการออกความเห็นแบบเป็นกลางๆนะครับ แต่ถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั้น ผมกลับมองว่าเสือหารไม่ควรถูกเปลี่ยนให้เป็นตัวร้ายนะครับ และผมก็เชื่อนะครับว่ามีแฟนๆอีกจำนวนไม่น้อยเลยครับ ที่คิดแบบเดียวกับผม และสาเหตุที่เสือหารไม่ควรถูกเปลี่ยนให้เป็นตัวร้ายนั้น โดยส่วนตัวผมมองว่า มันจะเป็นการทำร้ายจิตใจของบรรดาแฟนคลับเสือหารอย่างมากๆเลยนะครับ และถ้าเสือหารนั้นถูกเปลี่ยนให้มาเป็นตัวร้ายแล้วก็ผมเชื่อเลยนะครับว่าบรรดาแฟนคลับของเสือหารรวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยก็คงจะไม่อยากดูละครเรื่องเสือสั่งฟ้าภาคที่3อย่างแน่นอน ผมเชื่อนะครับว่าแฟนคลับของเสือหารนั้นมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ และถ้าคนเหล่านี้เลือกที่จะไม่ดูละครเรื่องเสือสั่งฟ้าแล้วก็มันคงต้องส่งผลกระทบต่อเรตติ้งของละครอย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าเกิดอยากจะให้ละครนั้นโด่งดังและปังเหมือน2ภาคแรกก็ไม่ควรจะเปลี่ยนให้เสือหารมาเป็นตัวร้ายนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่จริงเนี่ยทางค่ายเขาไม่ได้ออกมาพูดแต่อย่างใดนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนบทบาทของเสือหาร แต่บังเอิญผมดันไปเห็นพี่เคลลี่ให้สัมภาษณ์ในรายการเส้นทางบันเทิงว่าในภาคที่3นี้เสือหารจะเปลี่ยนไป ได้ยินแค่นี้มันก็ทำให้ผมตกใจแล้วครับว่าเสือหารนั้นจะถูกเปลี่ยนให้มาเป็นตัวร้ายหรือเปล่า และถ้าในภาคที่3นี้เสือหารถูกเปลี่ยนบทบาทให้มาเป็นตัวร้ายจริงๆแล้วก็คงจะทำให้แฟนคลับของเสือหารรวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยชอกช้ำเป็นอย่างมากเลยนะครับ ดังนั้นในวันนี้ผมก็ขอภาวนาเลยนะว่า ขอให้เสือหารเขาเป็นพระเอกคนดีคนเดิมของพวกเราต่อไปนะครับ และทุกคนล่ะครับ คิดว่าเสือหารนั้นเขาจะถูกเปลี่ยนบทบาทให้กลายเป็นตัวร้ายหรือเปล่า และถ้าถูกเปลี่ยนให้เป็นตัวร้ายจริงๆ ทุกคนจะรู้สึกยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ